สวัสดีครับผม ทักทายคือเก่าครับผม มื้อนี้พาเด็กน้อยมาย่างห้างครับ เซ็นทรัลขอนแก่นครับผม มาเล่นเครื่อง เขาเอิ้นอิหยังผมก็บ่จักเนาะ เครื่องยิงล่ะ เอ้า ภูมิจัดไปภูมิจัดไป เจ้า น้องฟ้า น้องฟิล์ม น้องจันเจ้าครับผม น้องภูมิ น้องฟ้า ครับผม บ่มีหยังมากมายครับผมมื้อนี้ คลายเครียดเฮ็ดคลิปมาตลอดหลายเดือนมานี่ ผ่อนคลายครับผม นี่แหละครับ เด็กน้อยเฮ็ดคลิปนำครับผม ฝากเป็นกำลังใจ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับเด้อที่ให้กำลังใจผม
และทีมงานมาตลอด จนมาถึงจุดนี้ได้ สร้างคลิปไปครับผม สนุกบ้าง หัวเราะบ้าง มีความสุขบ้างครับผม แต่ละมื้อเราอย่าซีเรียสครับผม พาเด็กน้อยมาเล่นเครื่องเล่น จะกลับแล้วครับผม ฝนจะตกแล้ว กลับบ้านแล้ว กาฬสินธุ์ครับผม ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลขอนแก่นครับผม พาเด็กน้อยมากินข้าวกินชาบูครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ สร้างคลิปมาแล้วก็เมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยแล้วก็อยากผ่อนคลาย ไปท้องไร่ท้องนาก็มานี่ครับ มาห้างแหน่ ไปหม้องนั้นหม้องนี้แหน่ ฝากติดตามผลงานนำเด้อ ฝากติดตามผลงานน้อยกาฬสินธุ์นำนะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ หัวเราะไปแต่ละมื้อ คิดหยังมากมาย เกิดมาแล้ว อย่าท้อเด้อครับพี่น้องเอ้ย อย่าท้อ ผมก็ ก็กำลังท้ออยู่แต่ว่าก็สู้คือเก่าหั้นล่ะ <laughs> เงินเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่เงินก็ดาย เมื่อย เออ สวัสดีครับผม